ป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊าทำอะไร
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกวันนี้ แกงปลาดุกหน่อย
ปลาดุกทะเลเหรอ หรือปลาดุกน้ำจืด
ทะเลดิ
ปลาดุกทะเล อ่ะ วันนี้ปลาดุกทะเลนะคะ อันนี้ทำอะไรคะ
แกง
พริกแกงลงแล้วค่ะหอมแล้วนะ พริกแกงลงแล้วนะคะ อันนี้พริกแกงทำเองนะคะ ตอนนี้พริกแกงลงแล้วนะคะ ปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ มีอะไรมั่งคะ นี่ปลาดุกทะเลนะคะ มะกรูด พริกแกง พริกไทย กะเพราค่ะ อันนี้ชุดประกอบอาหารวันนี้นะคะ วันนี้เป็นปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ ใส่อะไรคะน่ะ
พริกแกงอ่ะพริกแกง
อ๋อ พริกแกง พริกแกงนี่ซื้อเขา
ตำตำ
ดูตำด้วย ซื้อเขาด้วยนะคะหอมค่ะอ๋อใส่น้ำหน่อยนะคะ ฉ่าเลยแหละใส่น้ำหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
ร้อน
อ๋อ ในครัวเราร้อน
ขยำข้าว
ค่ะ ขยำข้าวหรือกับแกล้มป๊า
เดี๋ยวทอดปลาสลิด
ค่ะ
ปลาสลิดอีก
กินกี่คนคะ
สองคน
สองคนตายาย
ไม่มีใครครบ
จ้า เติมน้ำอีกแล้ว รอบหนึ่ง
เดือดก่อนเดือด
จ้ะ อันนี้อะไรคะป๊าป๊า
ใส่ปลาดุกแล้วใส่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกนะคะ อ้าว ตั้งฉ่าแล้วนะคะ อันนี้ขอนำเสนอปลาดุกผัดฉ่าค่ะ
อย่าไปคนมันนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันคาวเดี๋ยวมันคาว
อ๋อเรียงอย่างสวยเลยนะคะ บรรจงเรียง อันนี้ปลาดุกสดๆนะคะ ซื้อมาจากบางทราย มาแล้วค่ะกิน อันนี้ห้ามคนนะคะ ใช่ไหม
ใช่ห้าม
โอเค ห้ามอะไรนะ
ห้ามมนุษย์
อ่ะตอนนี้กำลังเดือดนะคะ อันนี้ห้ามคนนะคะ ป๊าบอกห้ามมนุษย์ มนุษย์ที่แปลว่าคนนะคะ งงๆเนาะอันนี้เรารออะไรคะ
รอปลาสุก
อ๋อ รอปลาสุกไม่ต้องคนเลยเนาะ
ไม่คน
จ้ะ
ใจเย็น
จ้ะไหนบอกห้ามคนไง
พลิกเอาไม่ได้คน
อ๋อพริกทีละชิ้น มันจะได้สุกทั่วใช่ป่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาผงชูรส น้ำตาล นะคะ เครื่องปรุงรส อันนี้อะไรคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดบ้านเราเนาะ ใส่ใบมะกรูดแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงรสแล้วนะคะ ใบมะกรูด แล้วอะไรอีกคะป๊า
พริกชี้ฟ้าใบกะเพรา
พริกชี้ฟ้าใบกะเพราค่ะ
พริกไทยอ่อน
ไทยอ่อน เดี๋ยวก็จะตามมานะคะ
ให้มันแห้ง
อันนี้เราก็ตั้งให้มันเดือด
ให้น้ำแห้ง
ให้น้ำมันแห้งนะคะ อันนี้ปลาดุกทะเลนะคะ ปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ อันนี้กำลังรอให้ปลาดุกมันสุกค่ะ